ก็ตึงๆกันไป my G อุ้ยแชทแชทเฮ้ยซาวิโอเฮ้ยแคม เดบินยา my G oh my god bro ผมได้ blue จาก Division Rival ดี ห้า my G what โอ้แชทไม่ทันตั้งตัวเลย bro Let's go bro bro อยากเปิดกี่แพ็ค bro บอกผมแล้วกันนะ ถ้าเสร็จแล้ว bro ก็ ถ้าเสร็จแล้ว bro ก็ออกไปหน้าเมนูเกมก็ได้ ให้ผมรู้ว่า bro เสร็จแล้ว Let's go bro เดี๋ยวมาเลียตึง my G เคิร์ก bro เคิร์ก Let's go bro แปดสิบห้าคูณเจ็ด no blue bro he get cooked right now my G he getting cooked right now bro ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก He getting cooked right now bro รางวัล elite นั่นน่ะไอเชี่ยไม่ได้ blue เลยเหรอไอเฮีย blue ออกยากจริง blue ออกยากจริง my G What blue ออกยากจริง bro เคิร์ก Let's get some blue dude มันต้อง blue หรือปะแปดเจ็ดคูณสี่ถ้าไม่ blue ก็คือไม่มีไม่มี division ไหน blue นะ What the heck bro This is how it's so freaking hard this week What Oh it's so bad bro it's so bad สภาพ elite หนักอยู่นะ my G จริงๆ <laughs> elite โคตรโคม่า bro ไอ้เชี่ย ครั้งสุดท้ายแล้ว my G ครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว bro ไอ้ผมอยากให้เขาได้ blue อ่ะ เป้ตกเครื่องไอ้เหี้ยเอ้ยเป้ลืมเอาพาสปอร์ตมา ได้ครับได้ครับช่องแชทเดี๋ยวผมตามไปนะผมขอเคลียร์ใน พี ห้า ก่อนแล้วผมตามไป bro option ทูหรือว่าริชาร์ด cook bro แชท spam cook for me in the chat bro เคิร์ก He getting cooked bro it doesn't matter ว่ามันจะ double ball out แต่มัน doesn't matter my G เคิร์กโอเค bro one of five ถ้าโบเปิดอันเดียวโบก็บอกไปกันนะเดี๋ยวโบออกไปได้เมนูก็ได้ โชคดี my G เคิร์ก เคิร์ก bro โกเบลดิ bro เฮ้ยเรื่องสปอนเซอร์ไลน์เหรอ เชี่ย ว าย เอ็น ดับเบิลยู เอ cook Cook again bro เคิร์กเคิร์ก my G โอ้ย so freaking cook bro so cook แปดสิบห้าคูณเจ็ด my G ความหวังของหมู่บ้าน blue โอเค ยันโอบัก bro ยันโอบักแชทยันโอบัก bro blue bro let's go bro ริยาดมาเลส my G โอ้โหอยู่อเมริกา my G อยู่อเมริกาไอแชทรีไซเคิลป่ะเนี่ย Here we go my G ไอ้เหี้ยเอ้ยคุก คุกโอ้ what a exchange for him bro ใช่ผมชอบวายนี้ว่ะ ผมชอบวายที่แบบผมนั่งดูช่องแชทเล่นเมนูวายผมชอบอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบผมเป็นเหมือนแบบ lazy streamer อะให้กูสตรีมเมอร์ขี้เกียจอะ bro แชทถ้าไม่ blue ออกแชทพิมพ์ cook รอเลย แชทพิมพ์เลย bro พิมพ์เลย bro this guy get cook ไหมจี <laughs> Cook <laughs> cook everybody get cook <laughs> what what the rival reward bro เอาจริงๆก็ดูมายังไม่มีใครเปิดได้เกินผมเลยนะเว้ย ผมยังได้ blue เก้าห้าบ้างได้ get cook ชิบเป่ง ถ้าเราถ้าเราไม่เจอ blue จากแพ็คนี้เรา get เราพิมพ์ cook เลย bro cook <laughs> กูเห็นอะไรอยู่เนี่ย Oh my god bro เควินเดบรอ good luck good luck good luck Cook bro this guy get cook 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 ช่องแชทต้องการดูแพ็กการันตีของของนายโซแบท Elite no blue bro เป็นเรื่องปกติ bro Elite no blue Here we go my G ถ้าไม่ see blue คือ you get cook cook ถ้าไม่เจอ blue ถ้าไม่เจอ blue คือ you get cook my G ตอนนี้เรากลายเป็นหม้อทอดหมดแล้วอะโบ ตอนนี้คอมมูเรากลายเป็นหม้อทอดหมดแล้วปะ Alright bro นี่อาจไม่ใช่ week ที่ดีที่สุดที่คุณเปิด rival ที่ถึงที่คุณหวังกันนะดู exchange นะ my G Excel This is how คนที่มี coin สองล้านห้าทำกัน bro This is how คนที่มี coin สองล้านหกทำกัน eighty-seven four let's get it Blue chat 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 Oh my god bro Hagerberg what the heck Oh my god bro ผมคิดว่าเป็นฮาแลนด์ บาชา Another one bro Another one Alright my G deep fry bro deep fry deep freaking fry Here we go bro บาเลล่าแชทโอเคบาเลล่า my G not bad bro not bad not bad บาเลล่า bro not bad bro นี่โบดีสุดแล้วตั้งแต่ดูมาการ์ดแดงเนี่ยโบดีสุดแล้วนะ ลูปไปหรือแปดสองดีครับถ้าผมว่าถ้าเกิดมีการ์ด rare เยอะดู loop แปดสองก็ได้โบถ้าเกิดมี rare น้อยก็ loop แปดสิบเอ็ด แล้วแต่ว่าโบมีอะไรเยอะ Cooked bro Little Your bro get cooked bro Elite Division Player get cooked right now my G ตอนนี้ Elite Division Player get cooked right now Cook เอาดวงมาฝากครับเปิดได้เป้เมื่อเช้า วู้เนมา ที่ so rare bro so rare เอาดวงมาฝากครับ <laughs> เอาดวงมาฝากครับไปเห็นบูยังย่างแปดเจ็ดคูณสี่โบ เชี่ยปกติมันต้องได้บูนะเว้ยแพ็คเนี่ยได้บูตลอดเลยผมเปิดมา เชี่ย week นี้แม่งดับสิ้นจริงว่ะโบ การที่พวกเราคาดการณ์กันว่า week นี้อาจจะเป็นปูเตลาหรือเปล่า พาทรีอะโกเบล การที่เราคิดว่าแบบบูออกยากอะมันเป็นเรื่องที่เราคิดไปเองหรือเปล่านี่คือเรื่องจริงนะเว้ยโบ ถ้า Elite ยังโดน cook ขนาดนี้ก็คือจบละ คือ rate การันตีขนาดนี้นี่คือโดนนี่จบละ โชคดีไมจีภาวนาขอให้โบโชคดี โอเคแชทสลับเมนูเตลี่ cook bro cook my G เบรโนฮิวาไหม โบได้เบเดล่าไปแล้วไงโบโดน get cooked ในแพ็คไง two hundred people in the chat right now อ่ะผมไม่เคยมีคนดูเกินสองร้อยคนเลยโบนี่ที่ครั้งแรก Thank you my G สำหรับการ support จอโคตรชัด Let's go โบ Let's go my G คาโตโต้ bro คาโตโต้โหจอโคตรชัด frame rate โคตรลื่นอ่ะดูดิ สูตรกดไลค์โบได้คาโตโต้สูตรกดไลค์ ขอบคุณมากครับแชทบลูโบผมลืมไปเลยว่าเราบุกชาลอตเตเบก double แชทเริ่มต้นที่เก้าสิบสามโบ oh my god แชท เริ่มต้นที่เก้าสิบสาม ไอ จี oh my god โบเราไม่ควรมองข้ามแพ็คนี้ เออ frame rate แบบปุ๊บภาพโคตรสวย Nitro อ่ะ Nitro Discord เงี้ยเหรอแต่คราวนี้ได้ดีสุดนะโบตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ดูดูคนอื่นเปิดมาคุณดิบโรดดวงดีสุดนะ eighty-seven four โบ เคิร์กเรากลับสู่โลกความเป็นจริงโบกลับสู่โลกความเป็นจริง my G Let's go my G โชคดีครับ โคกบอเคิร์กมาเตโอแปดสิบเจ็ดคูณสี่แชท cook again บอ Your brother get cook again my G เค ดี บี โอ้ยโบไม่ exchange เลยเหรอทำไมโบ rich กันจังเลยวะ <laughs> ทำไมดูหมดแล้วครับ Objective เอ้ยไม่ดูเลยว่ะโบ Objective ไม่ได้ดูเลย ยังไม่ดูเลยว่ะ my G เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปเพย์ห้าใหม่โบผมกลับไปใหม่ผมยังไม่ได้เปิดแพ็คเลยโบผมกลับไปใหม่ Blue Chat โอเควิกเตอร์ปะแต่วิกเตอร์เป็นการ์ดทองนี่เป็นใครไปไม่ได้จริงๆอ่ะเป็นใครไปไม่ได้จริงๆ Mentality Share Play Share Play บอ Quick Sell Rate เก้าสิบสี่บอโค Let's go บอ Let's go Blue again บอโอโอบักเชี่ยแชทนึกภาพได้เป็นเอ็มบัปเป้ dupe นะเว้ยว้าวคนนี้เหมือนโอเคสุดเหมือนดวง balance สุดอันนี้เหมือนดวงปกติเฮ้ยแชทปรับ rate แล้วโบบูออกแล้วโบบูออกแล้วโบปรับ rate แล้ว